การร่างมนต์ที่ทรงพลัง รู้ไหมคะ เวลาคนเราเขาร่างมนต์กันอ่ะ เขาจะมีองค์ประกอบหลักๆสองอย่างค่ะ คือการพูดคำพูดที่งำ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 ไล่คาถาสองคือพลังจิต พลังจิตเนี่ยบางทีเนี่ยอย่างพวกเราไม่มีเนี่ย ก็เกิดจากพลังจิตที่มันคิดซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆแล้วคิดดูสิคะ ถ้าเกิดบางทีอ่ะเราเผลอบ่นในเรื่องซ้ำๆบ่อยๆบ่อยๆเนี่ยเราก็กลายเป็นร่างมนต์สิ่งนั้นกับตัวเราเองใช่ไหมคะ วันนี้จะมาแนะนำสองคำร่างมนต์ที่ทรงพลังค่ะคำแรกคือ ขอโทษนะ สิ่งใดที่เราผิดแล้วก็ขอโทษ ขอโทษเลยนะคะสองคือ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับการทำสิ่งนี้ให้เรานะ ขอบคุณที่พูดดีๆ ขอบคุณที่ใส่ใจ ขอบคุณที่พยายามรับฟังเรา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ